ปัญหาการอยู่ร่วมกันของคนเมืองลิงยังแก้ไม่ตกนะคะแม้ว่าจะอยู่ในแผนงบประมาณของบางจังหวัดที่จะแก้ไขปัญหาแต่ความรุนแรงของปัญหาถูกยกระดับมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับที่ลพบุรีค่ะล่าสุดมีกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งเธอถูกลิงถีบที่น่องจนทำให้ล้มลงเพื่อที่จะแย่งถุงอาหารในมือเธอบาดเจ็บต้องหยุดงานนานนับเดือนก็เลยตั้งคำถามว่าใครจะต้องรับผิดชอบหรือเยียวยากับความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ นี่เป็นอาการล่าสุดของผู้บาดเจ็บที่ถูกลิงถีบที่น่องแล้วเธอก็ล้มลงนะคะเพราะว่าถูกกระชากของในมือเมื่อล้มลงก็พบว่าอาการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดคือหัวเข่าหลุด เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุขึ้นระหว่างเธอกับลิงค่ะแต่นี่คือครั้งที่รุนแรงมากที่สุดต้องหยุดงานนานนับเดือนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเอาผิดกับใครค่ะ
ส่งผลกระทบแน่ค่ะพี่เพราะว่าเนี่ยหนูหยุดขายของใช่ไหมหนูก็ไม่มีรายได้แน่นอนพี่เพราะว่าขาเดินเข้าห้องน้ำยังเดินไม่ได้เลยจะใช้ไม้เท้าเอาอย่างเงี้ย แล้วเขาให้พักรักษาตัว15 ถึง 30 วันขั้นต่ำอะค่ะ แล้วก็แบบอยากรู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนอะมาแบบเยียวยาช่วยเหลือได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสาเหตุมันเกิดจากลิงเนาะ ก็อยากบอกถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะพี่เข้ามาแบบอยากให้เขาเข้ามาดูแลอย่างจริงๆจังๆอะแล้วช่วงตรงที่เกิดเหตุอะมันเป็นช่วงในเมืองนะคะ ในเมืองแต่ว่ามันไม่มีไฟอะพี่มันมืดมากแล้วลิงมันมาจากทางไหนคือหนูไม่รู้เลยมันอยู่บนเสาไฟด้วยแล้วมันก็วิ่งตามมาจากข้างหลังอะที่เพิ่งไปได้คลิปมาเมื่อกี้ค่ะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวปักหลักรอทางจังหวัดนะคะว่าจะทำอย่างไรกับกรณีผู้เสียหายรายล่าสุดค่ะตอนนี้คนที่ลพบุรีเขาเลยต้องมีอุปกรณ์เสริมในการป้องกันตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นปืนอัดลมไม้ผูกเชือกหรือแม้แต่ลูกตุ้มยางค่ะ
มันร้อนมันหลบมุมกันอยู่หลังตึกเต็มเลยเนี่ย ตอนเนี้ย ต้องมาตอนเย็น เช้าก็เย็น
แล้วส่วนใหญ่
ที่หลบอยู่หลังตึก ซอกตึกอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้ข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมด
แล้วส่วนใหญ่ลิงจะมาตอนไหนครับ
ตอนเย็นนะ
ปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมฮะ
ก็ทุกวันนะคะ
แม้ว่าลิงตึกจะถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ดุร้ายนะคะปัญหาหนึ่งก็คือพวกมันเนี่ยถูกกีดกันจากลิงในพื้นที่ที่สามารถให้อาหารได้ค่ะบริเวณหลังปรางสามยอดเนี่ยเป็นจุดที่ให้อาหารได้ก็จะมีลิงกลุ่มหนึ่งปักหลักอยู่ตรงนั้นมีการกั้นโซนห้ามให้อาหารเอาไว้ทั้งที่บริเวณหน้าปรางและตามอาคารพาณิชย์นะคะแต่คุณผู้ชมปัญหานี้มันไม่ได้แยกตามพื้นที่ในการให้อาหารนะคะเพราะถ้าจะมองเรื่องนี้อย่างองค์รวมเมืองลพบุรีเนี่ยมีพื้นที่500กว่าตารางกิโลเมตรมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 2.5 แสนคนค่ะก็ถือว่าหนาแน่นนะคะรายได้หลักๆเนี่ยมาจากการบริโภคแล้วก็การท่องเที่ยวขออนุญาตนำเอาคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่อดีตพระมหาไพรวันเคยไปที่พระปรางสามยอดแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองค่ะ
อยู่ข้างบนเลยมีตัวอยู่ข้างบน
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีทั้งลิงแม่ลูกอ่อน
เขาเอาแว่นตมาไปแน่เอ้ยไงเลย
มีทั้งไส้กรอกค่ะ
ไงเราอะอย่าถีบกล้องเด้อ
อาหารที่ไม่น่าจะเหมาะกับสุขภาพของลิงแสม
เดี๋ยวดีเขาอยาก มีความอะไรอะไม่ได้เอาไม่ได้
และการเข้าไปในสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้
เอาแล้วเดี๋ยวจะเอา
นอกจากจะต้องซื้อตั๋วแล้วนะคะ
ที่ไหนไป
ก็ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากการกระชากทรัพย์สินด้วยค่ะ
ดูดิมันน่าจะสงสัยว่าเรากำลัง โอ้ตัวนี้มีลูกด้วยโยมเห็นไหม นี่ตัวนี้เขาจะมีลูกด้วยนะ
ที่หยิบมาให้ดูเพราะนี่กำลังเป็นการตั้งคำถามนะคะว่าการจัดการเรื่องนี้มีหลากหลายมุมให้คิด
อย่ายุ่งกับแว่น
แต่ภาพของเมืองบางจุดที่แทบจะไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์จากการรบกวนของลิงก็ทำให้เกิดคำถามว่าคนในพื้นที่กำลังเสียโอกาสหรือไม่ค่ะ
โยมดูดิ อยู่ข้างบนเลยมีตัวอยู่ข้างบน
คุณผู้ชมคะการสำรวจในปี 2561 ของส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีพบว่าในแถบกลุ่มจังหวัดใกล้เคียงกันค่ะสระบุรีชัยนาทลพบุรีอยุธยาเนี่ยนะคะที่ลพบุรีเนี่ยมีปัญหาประชากรลิงมากที่สุดเลยค่ะแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีคนร้องเรียนเกี่ยวกับลิงมากที่สุดด้วย โดยเฉพาะในเขตเมืองนะคะประชากรลิงที่สำรวจในปีงบประมาณ 2566 อยู่ที่ 2,206 ตัวค่ะ ลดลงจากปี 2565 ที่พบอยู่ราวๆ 2,423 ตัวแต่เท่ากับว่ามันลดจำนวนลงไปเพียงแค่ 200 กว่าตัวเท่านั้นนะคะจุดหลักๆที่พบลิงมากๆค่ะคือที่บริเวณพระปรางสามยอดตลาดมโนราศาลพระการละแวกนั้นนะคะแต่ในจำนวนลิงเมืองที่ดิฉันบอกว่า 2,206 ตัวค่ะข้อมูลจากกรมอุทยานปรากฏว่าทำหมันไปได้ 2,757 ตัวเอ๊ะทำไมตัวเลขทำหมันมันสูงกว่าจำนวนประชากรที่สำรวจเจออันนี้กำลังหมายถึงว่าการจับลิงมาทำหมันมันซ้ำซ้อนตัวเดิมๆหรือเปล่าหมันแล้วหมันอีกนะคะ9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะนายกเศรษฐาเดินทางไปที่ลพบุรีในขณะที่กำลังจะเปิดงานแผ่นดินพระนารายณ์มหาราชอีเวนต์ใหญ่ประจำปีของคนลพบุรีเนี่ยเป็นอีเวนต์ที่สร้างเม็ดเงินให้กับทางจังหวัดดึงการท่องเที่ยวนะคะกลับมีชายคนหนึ่งเอาภาพปัญหาเรื่องลิงเนี่ยค่ะไปร้องเรียนนายกถึงแม้จะไม่มีรายงานว่านายกรับภาพนั้นกลับไปหรือไม่แต่นายกบอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาระหว่างคนเมืองลิงให้ค่ะแต่ในก่อนหน้านั้น2วันค่ะเราได้เห็นการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างทางจังหวัด ท้องถิ่นแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะจะเอาความรู้ในทางวิชาการมาขับเคลื่อนเพื่อให้ลิงในเมืองเก่าลพบุรีเนี่ยอยู่กับคนได้ด้วยภายใต้พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า กระบวนการก็คือจะทำหมันเพื่อลดประชากรย้ายไปอยู่ในกรงพักเพื่อปรับพฤติกรรมแล้วก็จะย้ายไปยังสถานอนุบาลหรือว่าสวนลิงที่โพเก้าต้นหรือบางส่วนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะแต่ปรากฏว่าปัญหานี้เนี่ยมันติดขัดหลายอย่างคุณผู้ชมอย่างเช่นงบ30ล้านที่ทุ่มลงไปปรากฏว่ากรงที่ได้ก็ไม่แข็งแรงพอจะดูแลลิงได้สุดท้ายกลายเป็นที่รกร้างคนในละแวกใกล้เคียงที่บอกว่าจะย้ายลิงไปก็มีคำถามว่าย้ายมาแล้วจะไม่สร้างปัญหาให้กับเขาใช่ไหม งบประมาณในการทำหมันเหมาะสมไหมกับอายุแม่ลิงหน้าใหม่ที่น้อยลงเรื่อยๆมันกำลังขยายพันธุ์กันอย่างรวดเร็ว คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะลิงแสมอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะห้ามจับห้ามล่าห้ามทำร้ายกฎหมายเนี่ยคุ้มครองลิงเอาไว้นะคะเพื่อการอนุรักษ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเสียงเรียกร้องมาจากคนของภาครัฐเพื่อให้ภาครัฐทบทวนว่าควรจะต้องถอดลิงแสมออกจากบัญชีหรือเปล่าเนื่องจากประชากรมีมากปัญหาก็มากตามมาเช่นผู้ว่าเพชรบุรีในอดีตค่ะก็ส่งเสียงเรียกร้องเรื่องนี้มาอยู่พอสมควรแต่พอกฎหมายไม่เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ก็เลยมีคำถามว่าคนเมืองลิงควรจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรค่ะ